นวัตกรรมการสอนวิชาภาษาไทย โดยนายวิชยพงษ์ ชัยธิกุลโรจน์ ระดับชั้นที่สอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ในปีการศึกษา 2564 ซึ่งมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้การเรียนการสอนต้องใช้ช่องทางออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Microsoft Teams ซึ่งจะมีการเช็คชื่อนักเรียนตามตารางเรียนของนักเรียน มีการโต้ตอบระหว่างครูและนักเรียนเสมอ และในแอปพลิเคชัน Microsoft Teams สามารถบันทึกการเรียนการสอนออนไลน์ไว้ได้ โดยมีขั้นตอนการสอน เริ่มจาก Do Now
เด็กคน นี้เขากำลังรู้สึกอะไรเอ่ย
อืม งงง
งงงวยเนาะ เออ ต่อไปขออีกคนนึง ขออีกคนนึง ฟ้ารุ่ง
คะ
หนูคิดว่าเด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ถ้าเกิดไม่ได้ปรับแต่งภาพ หนูคิดว่าเขาน่าจะกำลังนั่งเบื่ออยู่ค่ะ
โอเคป่ะ เข้าสู่เนื้อหากันบ้าง
ต่อด้วย Purpose เป็นการแจ้งวัตถุประสงค์ในการเรียนให้นักเรียนทราบ
วันนี้เนื้อหาต่อไปคือการวิเคราะห์ข้อคิดเห็น เพื่อที่จะให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์ข้อคิดเห็นจากเรื่องนี้ได้ อ่ะ capture ไปก่อน capture หรือยัง
ตามด้วย Work Mode เป็นขั้นตอนการสอน
ป่า ไปต่อ มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะหรอกเพราะว่าข้อคิดเห็นเราพูดไปละเนาะ
อธิบายเนื้อหาต่างๆให้นักเรียนได้ทราบ
ข้อคิดเห็นในเรื่องของความหมายและก็ลักษณะไปความหมายของข้อคิดเห็นมันมาจากผู้เขียนลูก ผู้เขียนสารชนิดนั้น
และมีกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนได้ปฏิบัติแบบออนไลน์
ในขณะที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้เพราะว่ากำลังเขินอยู่นั่นเอง ขวัญพร้อมไหมลูก ขวัญพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
มา หนึ่ง สอง สาม
วอชิงตัน ผลการศึกษาล่าสุดชี้การใช้เวลาหลายชั่วโมงนั่งดูโทรทัศน์และเล่นวิดีโอเกมในวัยรุ่น อาจทำให้มีอาการของโรคซึมเศร้าได้เมื่อโตขึ้น และผู้หญิงมีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการของโรคนี้น้อยกว่าผู้ชาย
โอเค เก่งมาก ต่อไป
มีใบงานให้นักเรียนได้ฝึกฝน และส่งผ่านช่องทางออนไลน์
อ่ะ ตอนนี้เด็กๆเห็นโจทย์หรือยัง 12 ข้อ
ค่ะ
capture ไว้ ให้เด็กๆเขียนโจทย์แล้วก็เช็คถูกเช็คผิดไว้หน้าข้อความว่ามันเป็นข้อคิดเห็นไหม ถ้ามันเป็นข้อคิดเห็นหนูให้เช็คถูก เนาะ
จัดทำนวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์ ให้นักเรียนสามารถเลือกเรียนหรือทบทวนความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ภายในห้องเรียนออนไลน์ ประกอบด้วยห้องเรียนแต่ละระดับชั้น ซึ่งในแต่ละระดับชั้นจะประกอบด้วย 1. บทเรียนออนไลน์ 2. สื่อออนไลน์ และ 3. แบบทดสอบออนไลน์ ให้นักเรียนสามารถเลือกเรียนเลือกทำได้ทุกที่ทุกเวลา ตามความถนัดและความพร้อมของนักเรียน ทำให้ได้ผลงานของนักเรียนตามเครื่องมือสอนคิดของโรงเรียน เช่นไดอะแกรม เป็นเครื่องมือสรุปความคิด PMI เป็นเครื่องมือบอกข้อดีข้อเสียและข้อที่สนใจ หมวก 6 ใบ เป็นเครื่องมือสรุปความคิดออกเป็นอารมณ์ ข้อเท็จจริง ข้อดี ความคิดสร้างสรรค์หรือบทสรุปของเรื่อง Mind Mapping เป็นการสรุปความคิดแบบแตกแขนงออกไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เครื่องมือสอนคิดจึงช่วยในการสรุปความคิดได้ตรงตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของเรื่องที่เรียน ในช่วงหลัง โรงเรียนได้เปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ให้นักเรียนได้มาเรียนที่โรงเรียนแบบเว้นระยะห่าง โดยให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาทำการเรียนการสอน นักเรียนจึงได้กลับมาฝึกคิด ฝึกทำ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในชั้นเรียน ฝึกความกล้าแสดงออก ทั้งงานเดี่ยวและงานกลุ่ม อาทิ การออกไปพูดหน้าชั้นเรียน การสร้างสรรค์ชิ้นงานสอนคิดแบบเป็นกลุ่ม และเนื่องด้วยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทร ซึ่งเป็นวรรณคดีที่ควรค่าแก่การเรียนรู้ ดังนั้นผู้สอนจึงได้คิดนวัตกรรม EGV Edutainment ประกอบด้วย E-book เกมการศึกษาจำนวนทั้งหมด 6 เกม และวิดีโอ ซึ่งถ่ายทำที่ร้านเลอพาราดิคาเฟ่ ร้านกาแฟของโรงเรียนที่มีการประดับประดาหน้าร้านประหนึ่งเป็นเกาะแก้วพิสดาร การนำสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนำไปสอนเรื่องที่ไกลตัวอย่างวรรณคดี ก็จะช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนวรรณคดีได้อย่างมีความสุขและได้รับความรู้
สำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนโดยใช้แอปพลิเคชันเพื่อการศึกษา วรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีตอน พระอภัยมณีนางผีเสื้อสมุทรนะครับ ซึ่งจัดทำขึ้นโดยนักเรียนชั้นม.3 ของโรงเรียนเรานะครับ โดยคุณครูเป็นที่ปรึกษาในการทำแอปพลิเคชันในครั้งนี้นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนได้ตามปกติ อาจจะมีนักเรียนบางคนติดโควิด หรือบางคนไปเป็นตัวแทนแข่งขันก็เลยไม่มีโอกาสได้เข้าเรียนแอปนี้น่าจะทำให้นักเรียนได้เรียนได้สนุกแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้น
บรรยากาศในการเรียน เรื่องพระอภัยมณี ตอนหนีนางผีเสื้อสมุทร โดยใช้ EGV Edutainment ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่จะช่วยให้นักเรียน ได้รับความรู้และความสนุกสนาน บนการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ในยุคดิจิทัล ซึ่งผู้สอนได้นำไปบรรจุไว้ในห้องเรียนออนไลน์ ฉะนั้น นวัตกรรมนี้จึงเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ รวมถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาโปรแกรม EP ของโรงเรียนได้ศึกษาวรรณคดีเรื่องนี้ล่วงหน้า และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้ทบทวนความรู้ที่เคยร่ำเรียนมา นวัตกรรมนี้ประกอบด้วยแบบทดสอบก่อนเรียนออนไลน์ ซึ่งให้นักเรียนได้เลือกทำเพื่อเป็นการทดสอบความรู้ของนักเรียนล่วงหน้าจำนวน 5 ข้อด้วยกัน อีบุ๊กเป็นสื่อที่สร้างขึ้นโดยใช้รูปวาดการ์ตูนต่างๆ เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียน มีการแนะนำตัวละคร และเล่าเนื้อหาเป็นทั้งภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนเปิดอ่านได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยความที่เล่าเรื่องโดยใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ทำให้นักเรียนได้รับความรู้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังให้เห็นคุณค่าของด้านวรรณศิลป์ต่างๆ จากเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นกลอนต่างๆ และข้อคิดต่างๆ ของเรื่องอีกด้วย ต่อด้วยเกมการศึกษาจำนวน 6 เกม ซึ่งให้ความสนุกสนานและแฝงไปด้วยความรู้ เริ่มจากเกมที่ 1 เกม ลูกโป่งหนีรัก ในเกมจะมีคำถามและลูกโป่ง ให้นักเรียนยิงลูกโป่งให้ถูกต้องตามข้อคำถามที่กำหนดนั้น และเมื่อตอบถูกจนครบทุกข้อจะได้เลื่อนเลเวลเป็นเลเวลถัดไป เกมที่ 2 เกมเขาวงกตพระอภัยมณี นักเรียนจะต้องตอบคำถาม โดยการเดินไปตามเขาวงกตและหลบหนีตัวปีศาจหรือสิ่งกีดขวางให้ได้ หากหลบหนีไม่ได้จะโดนตัวปีศาจกิน และจะต้องตอบคำถามให้ถูกต้อง โดยมีจำนวนชีวิตทั้งหมด 10 ชีวิตด้วยกัน เกมที่ 3 เกมหาฉันให้เจอสิ นักเรียนจะต้องจับคู่รูปภาพและชื่อตัวละครให้ถูกต้อง เกมที่ 4 เกมจับคู่รูปภาพ นักเรียนจะต้องจับคู่ตัวละครให้ตรงตามกับคำใบ้ที่กำหนด นักเรียนที่ทำเวลาได้ดี จะโชว์นามแฝงขึ้นที่ลีดเดอร์บอร์ดตามอันดับที่ตัวเองทำได้ เกมที่ 5 เกมเรียงคำไปเกาะแก้ว เป็นการทดสอบความรู้พื้นฐานทางด้านภาษาของนักเรียน โดยมีข้อคำถามให้ และให้นักเรียนเรียงคำให้ถูกต้อง เกมสุดท้ายเกมที่ 6 เรียงคำไปเกาะแก้ว 2 จะมีความยากมากยิ่งขึ้น เนื่องจากจะมีเพียงรูปภาพ ให้นักเรียนลองทายคำศัพท์และเรียงคำศัพท์ให้ถูกต้อง และต่อไปจะเป็นวิดีโอซึ่งถ่ายทำจากแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียน
อ้าว นี่ไปไงมาไงละเนี่ย หนีลนลานมาถึงที่นี่ได้ล่ะ
ท่านตาโปรดช่วยเราด้วยเถอะนะ นางยักษ์มันกำลังจะมาฆ่าเรา
ขึ้นมาก่อนสิ
เร็วเข้า แม่มาแล้ว
น้อย ตาฤๅษีเฒ่า บังอาจพรากลูกผัวเมียให้แยกกัน เป็นฤๅษีอยู่ดีๆ ไม่ชอบนะเจ้า
ฮึนางยักษ์ขมูฉี เห็นทีจะปล่อยไว้ไม่ได้ละ ข้าจัดการเองเดี๋ยวนี้แหละ โอมเพียง
โอ๊ย เจ็บร้อนเหลือเกิน ไม่ไหวแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะ ข้าจะกลับมาอีกแน่ เจ็บใจนัก
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าคิดทำร้ายชีวิตผู้อื่น และความรักที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความสมัครใจ ย่อมทำให้เกิดความทุกข์ ในการเรียนรู้วรรณคดีครั้งนี้ นักเรียนสามารถใช้อุปกรณ์สื่อสารที่นักเรียนมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือ iPad ในการดูวิดีโอ ดูอีบุ๊ก หรือเล่นเกมการศึกษา ได้ตามความสนใจ ความถนัด หรือความชื่นชอบของนักเรียน ได้ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการ
คะแล้วก็กดนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
สุดท้ายผู้เรียนจะทำแบบทดสอบหลังเรียนออนไลน์ เพื่อวัดระดับความรู้ความเข้าใจต่อวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทร EGV Edutainment ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทั้งนักเรียนและคุณครู โดยได้รับการเผยแพร่ไปยังโรงเรียนอื่น ผ่านการแชร์ลิงก์ห้องเรียนออนไลน์ ทำให้เป็นสื่อนวัตกรรมที่ช่วยส่งเสริมทางด้านการเรียนแก่นักเรียนในยุคดิจิทัลได้เป็นอย่างดี Play Based Learning เป็นแนวคิดในการสร้างนวัตกรรม EGV Edutainment ส่งผลให้ผลงานของนักเรียนได้รับอิทธิพลจากแนวคิดนี้ ด้วยการสร้างสรรค์ผลงานด้วยสีสันสวยงาม มีการแฝงแนวคิดการเล่นต่างๆไว้ สามารถสรุปความคิดรวบยอดที่ได้จากการเรียนเรื่องพระอภัยมณี ตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครของเรื่อง โครงเรื่อง คุณค่าทางด้านสังคม คุณค่าทางด้านเนื้อหาวรรณศิลป์ หรือแม้กระทั่งการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และสุดท้ายจากการที่นักเรียนได้รับการฝึกให้คิดอยู่เสมอ จากแนวคิดโรงเรียนสอนคิด โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย นักเรียนจึงได้คิดนำเอากระดาษเหลือใช้จากห้องธุรการ มาสร้างเป็นดินกระดาษ และประดิษฐ์เป็นตัวละครจากเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรเป็นทั้งของเล่นและของฝากให้กับทางโรงเรียน นวัตกรรมทั้งหมดนี้จึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อนักเรียนให้สามารถเรียนภาษาไทยได้อย่างมีความสุขในยุคดิจิทัล เป็นยุคภาษาไทย 4.0